ตรงไหนนะตรงไหนนะ
ใช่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 มันอยู่ตรงซ่อมรถเยอะมากพี่ เอ็ม เค เค เอ็ม เค เออ
เป็นนี่ไงเนี่ยมันมามันมามันมาตัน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 หน้าแลนมันมาตันหน้าแลนเฮ้ยปืนปืนปืนรวมปืนรวมปืนรวมตรงนี้ร้านเสื้อร้านเสื้อร้านเสื้อปืนมารวมร้านเสื้อดิ
ปล่อยมันดึงเคสก็ได้ไอ้เหี้ยไม่เป็นไร
ปืนมารวมร้านเสื้อ
มาล่วงมาล่วง
เออเล่นก็เล่นก็เล่น
ไอเทลไอเทลเตรียมดิไอ้มาไฟใหญ่นะใครไหมเนี่ย
ฟังคุณนะเว้ยมึงมึงเล่นตามปกติเลยไม่ต้องตกใจตามแผนเลย
เพื่อนเพื่อนลงมาแล้ว
โจนัสไอ้โจนัสเล่นปืน
ปืน
ไอ้โจนัสเล่น
ปืน
จุ่มนะโจนัสเล่นปืนจุ่มนะน้อง
ไอโจไอโจไปเล่นปืนจุ่ม
ไอ้ก้าวไอ้ก้าวไอ้ก้าวจุ่มนี่ก้าว
ไอ้โจนัสจุ่มนะ
พี่แบ๊กข้างหน่อยพี่แบ๊ก
อ๋อหรอปืนมาเล่นปืนปืนมาเล่นฝั่งฝั่งร้านเสื้อนะ
บ้านเราอยู่ฝั่งร้านเสื้อผ้านะเพื่อนมึงต่อเลย
ลงเซตเลย
มึงแพ้ตรงกลางนี้มึงแพ้ตรงกลางเลยแพ้ตรงกลางก่อน
แพ็ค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 
ก่อนแล้วก็ดันแพ้
ไหวอ่ะ
มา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 
เฮ้ยศพศพเพื่อนขวามือ
หลังบ้านออกวางอีพี
หลังบ้านออกหลังบ้านออกวาง อี เอ็ม พี
เอาศพมาด้วยดึงศพมาด้วยดึงศพมาด้วย
ไอ้เก้ามัน
ตรงศพเพื่อนเรามันไม่มีคนเฝ้านะ
เอ้ยอย่าถอยอย่าถอยไปได้เพื่อนการตรงกลางไม่
อย่าถอยอย่าถอย
มันมันมัน
กลมกลมนี้กูยิงให้กูยิงให้
ฟังฟังฉุนเก้าเก้า
เล่นไปเลยเล่นไปเลยหลังบ้านยังไม่มี
เงียบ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 ไปเงียบเงียบเงียบ
พี่มาเป็นยังไง
เน้นเน้นตรงกลางมันไม่มีปืนบนหลังบ้านเรา
มันเอาศพไปแล้วมันเอาศพไปแล้ว
มันจะโดนคืนมันจะโดนคืนมันจะโดน
เยอะมันลมเยอะมันลมเยอะ
ไอ้เหี้ยอีพีไอ้สัตว์
มาดึงมาดึงเร็วดึงเร็วดึงเร็ว
โซแบมาโซแบ
นะพี่มา
เออปล่อยมัน
ชุบหน่อยชุบหน่อย
โซแบมาโซแบบ้านเราอ่ะ
เอ้ยตีแปดขาวพี่เอ้ยตีแปดขาวหลังบ้าน
กูมากูมาตีแปดขาวอ่ะโดนกู
พี่สวยพี่
กูไล่อยู่ไล่อยู่ไอ้สัตว์ไปดิ
มีมันมาหลังบ้านเรา
คันไหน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 
มันจุ่มมันจุ่มมันจุ่มคันนึง
มันจุ่มมันจุ่มเห็นอะไรละฮะ
เอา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 
ไม่เป็นไร
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ไม่มีประมูลด้วยเหรอวะ
จบหนึ่งมาเก้า
ชุบเพื่อนหน่อยนะธนาคาร
เล่นดีๆเราไหวเล่นดี
กำลังไปฟูรอแป๊บ
เฮ้ยเรามาเคลียร์ปืนหลังบ้านเราหน่อยเพื่อน
เฮ้ยไอเทลตายไอเทลตายหลังบ้านไอเทลตายหลังบ้าน
เอาเทลก่อนเอาเทลก่อนเอาเทลก่อน
ไอเทลตายหลังบ้าน
ไปลงชุบให้ชุบให้
ฟูเอาศพ
เทลก่อนเอาเทลก่อนเอาเทลก่อน
อยู่ในธนาคารศพเราอยู่ในธนาคารสามศพเก้า
ก็บอกเพื่อนกลับ
ปืนตกปืนตกปืนมันตกปืนเอาไอเทลดิเอาไอเทลดิมึงชนมึงชนมาเข้า อี เอ็ม พี ทีรถอ่ะสวย
ข้างหน้าเลยทำไมกลับบ้าน
ชุบที่อะไรสัตว์
กลับบ้าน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 เฮ้ยมึงดึงศพออกไปเรื่องอีกเพื่อนดึงศพไปเรื่อย
กลับบ้าน
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยช่วย
เฮ้ยปืนกลับมาบ้านเจาะปืนกลับมาบ้านหน่อยปืนปืนกลับมาบ้านหน่อยปืนกลับมาบ้านหน่อยต้องมาช่วยปืนหลังบ้าน
กลับอยู่กลับอยู่
แล้วแล้วแล้วกลับบ้านมากลับบ้านมา
พี่หยองพี่หยอง
ดึงศพมา
ไหนไหนโอเคโอเคโอเค
เปลี่ยนมีด
พี่ไปบอกเอ้ยมาเดินปืนปืนปืนกลับมาบ้านหน่อยปืนกลับมาบ้านหน่อยปืนกลับมาบ้านหน่อยปืน
อยู่บ้านเราพี่พี่หยอง
คันไหนนะ
เบ้าเห็นเบ้าเห็นเบ้า
ที่แปะขาวโอเค
ตกหลังบ้านมัน
มึงเป็นเชียอะไรสิงอกโคงไอเวน
ที่แตกขาวที่แตกขาว
ดึงศพลึกดึงศพลึก
เอาแล้วปืนมาสิบแปดขาวหน่อยเฮ้ยกูตกปืนสิบแปดขาวปืนสิบแปดขาว
หนึ่งพี่แป๊บนึง
โจโจโจปืนสิบแปดขาวยิงฟรีอยู่ปืนสิบแปดขาวยิงสวยอย่างนี้ดิวะสวยสวยสวยเฮ้ยไอ้วาวาหลังบ้านวา
เข้าวงไปเข้าวงไปเข้าวงไป
กลับบ้านมากลับบ้านมา
หลังบ้านคนหนึ่งวามันจุ่มอยู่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 นั่นน่ะ
อะไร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 
ใครเห็นปืนบอกกูนะรถอ่ะ
อะไรตอนนี้
โฟกัสปืนวนด้วยนะโฟกัสปืนวนด้วยนะเพื่อนมันโดนแล้วอย่างเงี้ยมันโดนแล้ว
อย่าหลุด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 
เห็นป่ะกลางไฟมันยังมีเพื่อนเราอยู่เต็มเลยอ่ะเอาไงอ่ะ
กลางไฟเราเพื่อนเราไปกลางไฟเราเพื่อนเราไป
ไม่เป็นไรเพื่อนเราได้อยู่ไม่เป็นไรใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวปืนเราคุมโซแล้วเพื่อนยิงให้อยู่
เคเพื่อนเคเพื่อนเคเพื่อน
เคลียร์แลนเขียวเคลียร์เว้ย
มึงจะให้กูไปจุ่มเปล่ามึงจะให้กูไปจุ่มเปล่าหรือกูกลางหลังบ้านเฮ้ยมันจุ่มมันจุ่มมันจุ่มสองตัวมันจุ่มสองตัวมันจุ่มสองตัวฟังกูมันจุ่มสองตัวกลับมาบ้านก่อนอย่าเพิ่งกลับมาบ้านก่อน
ย้ายศพด้วยนะย้ายศพ
พี่บ๊อบเรียกเพื่อนกลับมาบ้านก่อนมันจุ่มอยู่เฮ้ยกลับมาบ้านก่อนเพื่อนมันจุ่มมันจุ่มมันจุ่มกลับมากันบ้านก่อนนะเห็นไหมนั่นน่ะ
เรียกหน่อยเรียกหน่อยเรียกหน่อย
กูโฮให้กูโฮให้วิ่งมาวิ่งมาเอ็มพีหมดขับรถขึ้นรถดิ
ใครอยู่ข้างหน้าเรียกเพื่อนกลับมานะ
เบรกหน่อยเบรกหน่อยปืนปืน
มันกำลังมันกำลังมากันมันกำลังมากันไอ้เหี้ยไอ้ลิงสแหมปืนอีโวดำปืนอีโวดำปืนอีโวดำอีโวดำ
มัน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 เหลือแค่ก้อนเดียวเว้ยเพื่อนมันเหลือแค่ก้อนเดียว
ปืนอีโวดำเอาดิเอาให้ตกเอาอีโวดำให้ตกเฮ้ยปืนตรงกลางตกตรงกลางตกเอาได้ป่ะปืนตรงกลางตก
เฮ้ยดันกลับมาได้ป่ะมึงจะตามเยอะมึงจะตามเยอะไอ้ตรงถนนดัน
เฮ้ยมึงดันมึงกลางมึงตามเยอะไปกลับมากลับมากลับมาเทลกลับเทลกลับเทลกลับ
ทำไมกลับมาดิ
เทลกลับดีกว่าเทลมันไม่มีเยอะเลยเทล
คนดูชนไปกลางดิ
เทลมันกลับมาเต็มเลยหลังบ้านน่ะเทล
น้องน้องตัวบาไม่ได้ตัวบาไม่ได้
ทำไมยิงไม่ล้มวะยิงไม่ล้ม
ยิงไม่ล้ม
ตัวบักไอ้ควายไอ้เหี้ยโง่ตัวบักก็สึกเล่นอีกมึงตายเลยนะเฮ้ยมึงตัวบักไอ้เหี้ยมึงตัวบักได้ยินเปล่าไอ้โง่เนี่ยกูยิงมึงล้มป่ะเฮ้ย
รออีโมครับรออีโมหน่อย
ลองอีโมคุยอะไรควายไอ้เหี้ยโง่มึงไปไกลเลยแล้วมึงชุบทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยคนตะโกนบอกว่าบักยังเสือกเล่นต่ออีกไอ้เหี้ยมึงก็ออกมึงก็ตอมอไปดิไอ้ควาย
คันเดียวเลยมึงมึงกลับมาบ้าน
ไปไกลตีเลยโง่
ขึ้นรถได้ไหมเพื่อน
ไอ้ตรงกลางนะไอ้ตรงกลางเพื่อนเราศพไปยิงเบรกยิงยิงเบรกหน่อยขาตายไปเลยหลังบ้านอ่ะไอ้ตรงกลาง
กระสุนหมดว่ะ
กระสุนหมดกูเติมกระสุนแป๊บ
ที่แปดดำมันหน่อยดิปืนปืนปืน
โอ้เสีย timing เลยเหี้ยไปไล่เหี้ยตัวบักนั่นอ่ะชิบหายเลย
ในธนาคารรีได้หมดเพื่อน
เอ่อช่วยเหนียวด้วย
สวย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 เก่ง
ซีแปดดำ
มันหนีเรามันหนีเรามันหนีเราอยู่หลังแลนเขียว
มาชุบ
ในธนาคารรีได้หมดพี่เป็นสิบเลย
ไอ้เหี้ย
เป็นมาร์คมาร์คมันกูชุบมา
โคตรเด๋อเลยเขาบอกตัวบักยังเสือกวิ่งกันน่ะไปปั๊มน่ะ
ยิงดิยิงกู เฮ้ยฮัลโหลพี่บอกบอกกลับมาเล่นบ้านหน่อยดิไอ้มาไอ้มาไม่ไหวไอ้มันจะรีหมดเลยเนี่ยถ้าถ้าไม่กลับมา
มึงไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
บอกตรงนั้นมึงให้กลับมาให้หมด
กูไปบอกให้กูไปบอกให้กูบอกให้กลับมาบ้านกลับมาบ้านมันจะรีหลังบ้านมันจะรีหลังบ้านมึงยิงมึงตีอะไรอีเจไปกลับไปบ้านก่อนเฮ้ยมึงซ้ำมันได้มึงจำอีเจดิมึงซ้ำอีเจดิ
หลังมันผม
มึงซ้ำอีเจดิคนเดียวพอคนเดียวพอไอ้คอมไป
ดามันที่แปดดามัน
มึงตีไปที่ขาอีเจเนี่ยเดี๋ยวก็ตายแล้วมันแก่แล้ว
ไม่หมดเลยเปลี่ยนมีดมีดไม่เล่นมาแล้วไปจุ่ม
มึงตีขามันอ่ะเดี๋ยวก็ตาย
อีโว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 เห็นไหมอีโวขับไปอ่ะ
ปืนจับปืนกัน
เร็วดิคอมไอ้เหี้ยกูต้องไปจับปืนเอาหน่อยน้อง
เปลี่ยนเปลี่ยนหลังบ้าน
นะ
อีกสิบสิบหกนาทีเออนะ
เอ้ยกลับบ้านมาให้หมดดิเพื่อนเพื่อนเพื่อน
กลับบ้านมาให้หมดกลับบ้านมาให้หมด
ไปกลับบ้านให้หมดไอ้ริวกับไอ้เจี๊ยบกลับบ้านให้หมดกลับบ้านให้หมดไปเร็ว
กระสุนหมดว่ะพี่เหี้ยไม่ได้
ไม่งั้นมันยื้อ
มึงใครอ๋อไอ้ฟู
มีรถวนบ้านพี่
พี่พี่บ๊อบ
ไม่มาชุบเกิดอีกหนึ่งนะ
รถรถมันชุบอ่ะเดี๋ยวผมไปดักศพดีกว่างั้นนะ
เทลเหมือนต้องโยกว่ะ
เอ้ยกูโยกศพนะกูโยกศพละ
ทำศพซ้ายทำศพซ้าย
กูตก
ใต้ใต้ลานสเก็ตศพซ้าย
เกมนะเพื่อน
มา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 หน่อยมาหน่อยมาหน่อยข้อหมู
ไม่ได้พี่ไม่ได้เขายังไฟกันอยู่เลย
ขอคนเดียวขอคนเดียว
ทำทำศพซ้ายทำศพซ้าย
ผมมาผมมาผมมาย
กศพมาทางซ้าย
พี่บ๊อบผมถึง
ไอ้แบลลี่ปาเพื่อนนำ
มันรีเต็มเลยเพื่อนเราตายอยู่คนนึงสายสุดสายสุดสายสุดไอ้ก้าวยิงกูหน่อยก้าวก้าวยิงกูหน่อยก้าวก้าวอีโวเก้า
ปืนปืนขึ้นรถจับปืนมาหน่อยเร็วจับปืนมาหน่อยจับปืนมาหน่อย
ฟังกูฟังกูกลางศพกลางไฟกลางศพกลางไฟเลย
กลับมากลับมากลับมาดึงศพมาหน่อยมันจะแตกแล้ว
ไอ้โจตายไอ้โจตายเอาโจหน่อยเอาโจหน่อยเก้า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 ซ้ายกูเก้าเก้าด้านซ้ายเก้าด้านซ้ายนี่เก้าหน้ากูขึ้นตรงนี้เก้าเก้าเพื่อนหน้าหน้ากูนั่นแหละนั่นแหละโดดไปโดดไปอ้าวไอ้เหี้ยโคตรดีเว้ย
สิบแปดดามันหลุดปะสิบแปดดามันรอดปะ
ไปหนึ่งหมู่
เอามาดิเอามาดิเอามาดิ
สวย
เล่นไม่ไหวเล่น
กระสุนหมดไวสัตว์
ไอ้เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเห็นพี่เอาปะตรงตรงนี้เอาดิ
เห็นเห็นพี่เห็น
กูว่าไปมันไม่หันไอ้เหี้ยกูเรียกผิดคน
ดามันรอดปะเพื่อนหรือไม่รอด
รอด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 มันมันมันออกไม่ปืนมันออกไม่
เวงเวงหลบเกียยังพี่พี่บ๊อบเป็นไงพี่
ตามเกมแล้วไม่ไม่เอาเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนเอ้ยไม่ไม่เอ้ยมึงไปชุบได้ไงเนี่ย
ไอ้ตัวบั๊กอยู่ไหนวะกูจะเข้ามากูด่ามันต่อ
ไอ้บ้าปิดได้
เออยิงไป
ทางทางขึ้นลานสเก็ตในซอกในซอก
มีมีอะไรขี่
ซอกไหน
มีอะไรขี่มีมันอยู่มีมีมันอยู่
โอเคกำลังไปกำลังไป
โอ้ยสัตว์เกินไอ้สัตว์
ว่าเป็นไงบ้างอ่ะ
ฮัลโหลไอ้ศพไอ้ศพตัวที่ไม่อยู่กับกันกับโรงพยาบาลนะ
นี่นี่นี่ตัวบั๊กตัวบั๊กตัวบั๊กพี่มาพี่มามานี่มาพี่มาเฮ้ยตัวบั๊กตัวหนึ่งตัวบั๊กตัวหนึ่งนี่ไอ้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 เฮียนี่ตัวบั๊กแล้วเสือกชุบนะฮะ
เตรียม
เนียนเลยนะมึงเนียนเลยนะมึงกูออกวอลด่ามึงเลยเนียนเลยไอ้เนี่ยตัวบั๊กวิ่งมาชุบภูมิใจป้าคิดว่าตัวเองเก่งป้าเฮ้ย นี่เฮีย ตัวบั๊กวิ่งมาชุบไอ้สัตว์คิดว่าเป็นวีรบุรุษสงครามไง
ไม่ปืนนะหยอก
เฮ้ยกระสุนหมดพี่ กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด เดี๋ยวกูอีก ฮัลโหลมาตรงอีโวอีโวดำหน่อยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งยังไม่หมด
มึงเตรียมซ่อมได้แล้วมึงเตรียม
ข้างล่าง
ล็อกมันอยู่ปะเดี๋ยว
ล็อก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 แต่ตำรวจ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกมาเล่นเนี่ย
มึงเห็นมึงมาตรงอีโวดำหน่อยนะข้างล่างตรงที่มันตัวบั๊กอะที่มึงไล่กันอะมาดิ
มาดิมาดิ
เออมันโอเคโอเคมันอยู่ข้างบน
มาหน่อยมาหน่อยใช่อยู่ข้างบนข้างบน ผมกระสุนหมดว่ะ
ด้วยใครตายเขาวอด้วย
ถึงโรงพยาบาลแล้วนะมันถึงโรงพยาบาลแล้วนะ
อยู่ข้างบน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  พี่ม้าตายปะเนี่ย
ศพเหลือ
แล้วบอกนะกูจะถึงแล้วโรงพยาบาล
พี่ม้ายิงไปพี่ม้ายิงไป
ศพคนละศพนี้ศพคนละศพนี้
แป๊บนึงเทลแป๊บนึงเทลกูลากไม่หมดอยู่
ที่มันมีสนับเป็นตัวที่มันตัวบั๊กอ่ะ
นี่ไงกูว่าตัวบั๊กอยู่กูเรียกมึงไอตัวบั๊ก
กลับมาถึงศพดิ
ไอ้เหี้ยทุเรศ
ช้ามาถึงศพนี้
ทุเรศจัด
ติดเตะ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 พี่ม้าเตะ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  ทุเรศไอตัวบั๊กตัวบั๊กก็เสือกเล่นเสือกมาชุบ ด่าคนอื่น
ไปแล้วไปจาก
ด่าคนอื่นตัวบั๊กไอ้เหี้ย
มาถือศพนี้ถือศพ
มึงไม่พูดเลยอ่ะฮะไอ้ทุเรศ
เดี๋ยวออกไปเติม
ไอ้หน้าด้าน
ไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ยลิงสแหมไอ้สัตว์
โรงพยาบาลมาโรงพยาบาลยัง
มามาแล้วข้างใน
ต่อยตลอดนะเดี๋ยวผมจะยิงกดมันไว้
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเนี่ยบอกกูไม่เฮ้ยเฮ้ย
กลับมาหยิบศพดิ
รอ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 
มึงยิงจากบนรถได้นะเว้ยไม่เป็นไรนะเว้ย
มันรถตลอด
ไอ้หน้าด้าน
ไม่มันยิงได้
ตัวบังเราเล่นตัวบัง
ตัวบังแล้ววิ่งมาชุบหล่อมากมั้ง
เหมือนเหมือน
ตัวบังวิ่งมาชุบไอ้เหี้ยมันชื่ออะไรวะ มันชื่ออะไรวะ
ที่ไหนได้
รู้ว่าตัวเองตัวบั๊กยังเสือกวิ่งมาชุบไอ้เหี้ยโง่
นั้นน่ะมันต่อยแล้ว
ผมขอลั่นเลยนะ
ลงแล้วลงแล้วยิงแล้วเล่นเลยเล่นเลย
เลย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 อย่าเพิ่งห่อเอ้ย
คิดว่าเก่งที่ไหนได้ตัวบั๊ก
ไอ้ตัวบั๊ก
มามากูเองไอ้เหี้ยน่ะไอ้เหี้ยไม่เอาทุกช่องโหว่ไม่เอาทุกช่องโหว่เลยพี่บายไอ้เหี้ยอ๋ออ๋อผมไม่รู้ครับพี่ผมตัวบั๊กอ๋อผมไม่รู้ครับพี่ผมชุบเพื่อนเกิดแบบสิบสิบคนเลยอ๋อผมไม่รู้พี่ขอด้วยพี่
แหกคุกหมดเลย
ถือว่าส่งไม้ต่อให้น้องคอมไปนะครับมันเลย
เออมันต้องมีคนแหกคุกอยู่เว้ย
ไอพี่ป๊อปเดี๋ยวผมไปแหกเองไม่มีใครแหก
แม่งใส่นบเลย
เหลือเหลือ
เดี๋ยวแหกเอง
เดี๋ยวกูนับเอง
แม่งเกือบแม่งเกือบทำพวกกูแพ้ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่เออ
ต้องรอต้องรอพี่บ๊อบอ่ะรอฝั่งนู้นอ่ะ
มึงเอาไอ้ตัวบั๊กไปไอ้คอมพอแล้วไอ้เหี้ยไอ้คอมพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอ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 แล้วพอแล้วไอ้เหี้ยพอแล้ว ไอ้คอมพอแล้วเอาหลบมากูเอง ไอ้เหี้ยนี่เป็นบ้าเนี่ย
ออกมาเดินมาอุ้มมึง
สัตว์ มันจะอุ้มกันแล้ว แม่งด่าเลย
ผมผมไม่ได้เฝ้าแล้วเพื่อนเยอะ
ไอ้จอร์ดมาหน้าตู้แดง
พี่อ่ะ
ไฟอยู่ตัวบั๊กมาชุบเหรอรออะไรอ่ะวิ่งตอแต่ตอแต่ตอแต่มาปั๊บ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 อ่ะ
กูมีกูมีกู
ว่ายิงเข้าไปเหอะทำไมแม่งไม่ล้มวะ
ไอตัวนั้นต้องเม้มหน่อยอ่ะมันเอาอาวุธมันหายไปเลยคนส้นตีนเหลี่ยมจัดชิบหาย
พี่หยองมาอุ้มเคสนี้ไหมล่ะไอ้
หยองมาหน่อย
หยองมาหน่อย
เอาอีกแล้ว
ไอ้หยองมาหน้า
ไอ้ล่างมึงมาเอาศพเองเนี่ย
ไม่มันไม่ได้ลอยนะผมขับอีโวนะ
หรือไง
แต่ให้อุ้มก็ได้
แล้วพี่เดียวมีศพถือแล้ว
แต่ผมมีศพอยู่มาดิมาดิ
ละไอ้ละไอ้ละมา
ผมถือศพอยู่ผมถือศพอยู่
ไม่ไอ้ละยังไม่ได้ออกยังไม่มีใครมาแหกคุกเลยเพื่อน
ไอ้ตรงกลางใครอ่ะที่ยังไม่ถือศพตรงนู้นอ่ะ
เอ็กเจนอ่ะ
ใช่น่ะ
แม่งเอ้ยเอาอีกแล้วเอาเคสสักให้กู แล้วกูเกม
ประมาณกี่ศพวะ
มีคนมาแหกคุกเว้ยด่วนเลย
เดี๋ยวสองศพ
สามศพสามศพ
มึงมึงอุ้มเอาไปแอบได้ไหม
พี่หยองอยู่ข้างโรงพยาบาลนะอยู่ข้างโรงพยาบาลนะ
รอสองห้าสองหกเลยผมกำลังไปแหก
ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาล
ขับตามกูมาดิขับตามกูมาดิ
ไม่ไม่ฝั่งนู้นเคลียร์กันนะฝั่งนี้นานแล้วนะ
เอ้ยไอพี่มีใครมีถุงห่อเหลือปะ
มึงถามเลยนะ
ไอคอมมึงอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงไฟเลยพี่ไม่ไม่
มึงมึงมาตู้แดงมาคอมมาเร็วเร็ว
ตำรวจมาแล้วพี่พี่พี่วิ่งกลางทีเลยได้นานละ
เหนียวเหนียวมึงห่อเลยเหนียว
กลางเลยกลางเลยกลางเลย
เพื่อนนะเหนียวห่อพร้อมเพื่อนนะ
มาแล้วนะ
เหนียวห่อพร้อมเพื่อนนะเหนียว
เฮ้ยไอ้แค่เทลไปหมดปะ
เออเออกลางเลยกลางเลยพี่วิ่งกลางเลย
ห่อแล้วบอกนะ
เอาเลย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 
ห่อเลยห่อ
ปันก่อนปันก่อน
มันถึงป่าวะห้าเคีย
อยู่นอกวงอ่ะ
นั่นไงไอสัตว์ไม่ถึง
ออกได้ออกเลยออกได้ออกเลยออกได้ออกเลย
ข้างหลังฝั่งร้านเสื้อผ้าโล่งนะ
มันเหลือสามศพนะ
อีกแค่นี้เดียวเองไอสัตว์สึกไม่ถึง
ตรงศพอ่ะไม่มีห่อ
ใครมีห่อให้ขึ้นหน่อยเร็วข้างใน
ไอ้แบ่งมาหน่อยแบ่งมาหน่อย
มาละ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 เพื่อนมารับแล้วละ
ตัวนี้สิ
ไอชัววะ
ตัวผมมีสี่ชิ้น
ไอตัวไอตัวไม่มีบัตรอ่ะ
ผมมีสาม
ไม่เอาเอารถตำรวจเอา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 
รถผมบัก
เอารถขึ้นตำรวจดิรถตำรวจอ่ะ
ของกูห้าชิ้นว่ะเพื่อน
เฮ้ยผมรถบักมีใครรับผม
มึงมีกี่ชิ้นวะดูซิไอตัวบั๊กไอตัวบั๊กมันมีกี่ชิ้นวะขอพี่ดูหน่อยนะน้องชาย
ผมสี่ว่ะ
มึงอย่าขับเข้ามาในวงดิ
โอ้ยรวยเนี่ยขอซ้อมหมากันโอ้พกห่อมาด้วยนะความมั่นใจมาเต็มเหนียวนะเนี่ยห่อมาเลยเนี่ยกะห่อเลยไง
บักตัวบัก
ไม่ได้ผมกดลงไม่ได้
มือมือมันอะมือมันอะ
ตัวผมบักก่อนต้องตอมอใช่ปะ
ต้องตอมอหนึ่งทีตัวไม่ได้บักมือมันบัก
โอ้ยเฮียออกทางไหนดีวะ
มันเป็นพ็อปเลยติดเนี่ย
คือถือพ็อปอะไรอยู่หรือเปล่า
เราเพื่อออกไปก่อนทางนู้นครับตำรวจจะผมทางนู้นแล้วนี่
รีบกระจายออก
แล้วกูก็ออกทางนี้
ตรงนั้นอ่ะเนี่ยตำรวจมาเยอะนะ
ล้อเล่นไม่ออกไปทางนี้ดีกว่า
เหลือประมาณสามศพมั้ง
โอ้เยอะไปหมด
หมดแล้วพี่หมดแล้ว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 
หมดแล้วจ้ะ
ถ้าจบเลยนะเพื่อนถ้าอุ้มเยอะถ้าอุ้มเออสิบอ่ะ
ไอ้กู